สวัสดีค่ะซินเจียอยู่อีซินี้ว่าใช้ ไอ แอม พี พี จาก GWM Rama5 นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงความหมายดีๆของรถสีแดงค่ะ สีแดงจะช่วยเรื่องอำนาจวาสนาความรุ่งโรจน์และนอกจากนี้ยังมีความเชื่อ ว่าสีแดงจะช่วยป้องกันอันตรายต่างๆได้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ พบกับฮาวาโตไลออนนะครับ กับข้อเสนอสุดพิเศษ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมรับข้อเสนอพรีเมียร์เดียวนะครับ มูลค่ารวมสูงสุดอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทครับ
เรามาพบกับ Ora Good Cat นะครับที่เป็นรถพลังงานทางเลือกนะครับของยุคนี้เลยนะครับ Ora Good Cat ห้าร้อย ตัวนี้นะครับที่วิ่งได้ถึง ห้าร้อย กิโล และยังมี fast charge ถึง สี่สิบห้า นาทีนะครับที่ชาร์จตั้งแต่แบตเตอรี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ Ora Good Cat ยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันถึง สิบสอง จุดนะครับและยังมีตัว Lane Assist ที่สามารถดึงรถกลับเข้าอยู่ในเลนให้โดยอัตโนมัตินะครับพร้อมระบบถอยจอดอัตโนมัติ และตอนนี้ยังมีดอกเบี้ยดีๆนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า พร้อมโปรพรีเมียร์ดีลที่มีของแถมมูลค่าประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ ตอนนี้ Ora Good Cat นะครับรอคุณลูกค้ามาเป็นเจ้าของอยู่นะครับ
ถ้าอยากหารถครอบครัวไว้ใช้งาน I am น้ำหวานขอแนะนำ เอซิกคันนี้เลยค่ะ ขับขี่มั่นใจปลอดภัยทุกการเดินทาง เพราะว่าเรามาพร้อมกับระบบความปลอดภัยมากกว่า ยี่สิบสอง รายการเลยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และของแถมอีกมากมายเลยค่ะ มูลค่ารวมมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หากคุณลูกค้าอยากเปิดประสบการณ์ในการทดลองขับ สามารถติดต่อได้ที่ Great Wall Motor สาขาพระรามห้าเลยค่ะ